สวัสดีครับ ผมชื่อ Tee Russameecharoen อยู่ชั้นม สี่ ห้องหนึ่งเลขที่ ยี่สิบสี่ ครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปวิดีโอการยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาพละศึกษานะครับ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยเราควรทำทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายนะครับ ซึ่งเป็นท่าที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับการที่เราจะออกกำลังกายนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับท่ายืนนะครับ เราไม่ต้องยืนชิดหรือว่ายืนห่างขามากเกินไปนะครับท่ายืนอันดับแรกเราสายตาเรามองไปข้างหน้ามองตรงๆนะครับมอง เอาศีรษะเราอยู่ตรงๆนะครับมองขึ้นมองลงมองซ้ายมองขวานะครับ โอเคท่าแรกนะครับ เราสองนะครับยืดแขนลงมาข้างหนึ่งแบบนี้แล้วก็บิดตัวไปนะครับ โอเคเปลี่ยนท่าครับผม โอเคแขนนะครับทำแบบนี้นะครับ โอเคเสร็จแล้วอันดับแรกเราเรามาทางด้านนี้นะครับเราแขนซ้ายจับแขนขวานะครับเอียงตัวไปทางด้านซ้าย ไม่โน้มตัวไปข้างหน้าหรือว่าแอนตัวไปด้านหลังนะครับ โอเคทำเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนข้างครับคราวนี้เอียงตัวไปด้านขวาครับผม โอเคต่อไปเราไปเอวครับ โอเคเราไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับหมุนไปทางด้านซ้ายก่อนแล้วก็หมุนไปทางด้านขวานะครับโอเคสิบครั้งครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคหลังจากนั้น กลับด้านครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคหลังจากนั้นนะครับยืนแบบนี้นะครับเอามือทั้งสองข้างนะครับจับที่หัวเข่าไว้นะครับโอเคเราเอาปลายเท้าอยู่ที่พื้นนะครับยืนตรงแล้วก็ย่อลงนะครับยืนตรงย่อลง โอเคหลังจากนั้นเท้ามานิดนึงนะครับจับเหมือนเดิมนะครับคราวนี้เราหมุนเข้าครับผม โอเคหลังจากนั้นเราหมุนออกครับ โอเคต่อไปเราไปขากันบ้างนะครับโอเคเราเริ่มด้านนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับขาตึงนะครับขาตึง โอเค โอเคหลังจากนั้นทำแบบเดิมแต่เปลี่ยนข้างครับผม เท้าเปิดขึ้นมาเลยนะครับตึงๆเลยนะครับ ให้ตึงนะครับ โอเคหลังจากนี้เราไปข้อเท้ากันบ้างนะครับ โอเค นี่นะครับข้างเท้าด้านในนะครับ ด้านนอก ด้านใน ด้านนอกนะครับต่อไปเปลี่ยนข้างทำเหมือนกันนะครับด้านใน ด้านนอกด้านใน ด้านนอก ต่อไปหมุนครับผมอ่าหมุนเราหมุนไปทางซ้ายก่อนนะครับหนึ่งสองสาม โอเคหมุนไปทางขวาครับ โอเคเปลี่ยนข้างครับ โอเคครับต่อไปนะครับยืดขามานะครับเอาข้างหนึ่งก่อนนะครับแล้วใช้มือจับนะครับ นี่จับลงมาให้ถึงนะครับถ้ายังไม่ถึงก็เอาให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ โอเคหลังจากนั้นทำเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนข้างครับ มือจับปลายเท้าไว้ครับผม โอเคต่อไปเราขึ้นมาไหล่นะครับกางแขนออกให้สุดนะครับหมุนไปข้างหน้าครับสิบรอบครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคหมุนกลับครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบโอเคต่อไปเราหมุนไหล่นะครับหมุนไปข้างหน้าสิบครั้งครับ โอเคหมุนกลับครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับทำเป็นแบบนี้นะครับ ยกขาลงแบบนี้นะครับแล้วก็บิดตัว อ่าอันนี้บิดไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับ โอเคตามองตรงไปทางด้านซ้ายนะครับ โอเคหลังจากนั้นไปทางด้านขวาครับ โอเคต่อไปเราท่าสุดท้ายนะครับท่านี้คือการยกขานะครับ ก่อนก่อนอื่นนะครับให้เราถ่ายน้ำหนักไปในขาที่เราจะวางไว้กับพื้นนะครับ เพื่อเราเราจะได้ไม่ล้มนะครับ โอเคถ่ายน้ำหนักไปก่อนครับแล้วก็ค่อยยกขึ้นมาครับ นี่นะครับ โอเคครับหลังจากนั้นถ่ายน้ำหนักมาที่ขาด้านนี้ครับด้านซ้ายนะครับโอเคแล้วก็ยกขาขึ้นมาครับ โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับต่อไปผมจะไปพูดถึงประโยชน์นะครับประโยชน์เนี่ยนะครับ มีอยู่สองข้อหลักๆนะครับข้อแรกเลยก็คือทำให้เราสามารถออกกำลังกายได้นานขึ้นนะครับมีความอดทนมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ได้มีการยืดกล้ามเนื้อเนี่ยแล้วเราไปวิ่งหรือว่าออกกำลังกายอะไรเนี่ยอาจจะทำให้เราบาดเจ็บหรือว่ารู้สึกตึงๆทำให้เราเหนื่อยง่ายก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยการยืดกล้ามเนื้อก็ช่วยให้เราออกกำลังกายได้มีความอดทนและในระยะเวลาที่นานมากขึ้นนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับก็คือลดการบาดเจ็บนะครับบางทีเราวิ่งนานๆหรือว่าออกกำลังกายพวกบอดี้เวทอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเราไม่มีการยืดกล้ามเนื้อเนี่ยทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายอาจจะทำให้เรามีการบาดเจ็บและต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาจะเป็นหลายวันหลายสัปดาห์หรือบางคนอาจจะเป็นถึงหลายเดือนเลยครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นการยืดกล้ามเนื้อเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับควรที่จะทำ อาจจะไม่ต้องทำทั้งก่อนและหลังนะครับแต่ควรทำทั้ง ครั้งใดครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคครับผม Tee Russameecharoen ชั้นม สี่ ห้องหนึ่ง เลขที่ยี่สิบสี่ต้องขอจบ คลิปวิดีโอนำเสนอการยืดเหยียดกล้ามเนื้อของวิชาพละศึกษาไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ